สวัสดีครับกับผม Lost Diver Pain และนี่คือรายการร่อแร่ทีวีเราอยู่กับเกม หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับ เกมหนีแรปเตอร์หนีจิ้งจกหนีแยะ นะ แล้วแต่ใครจะคิดนี่ก็ อ่าเป็นการ control เบื้องต้น แล้วเด่น เตรียมโหลดไปเล่นเลย เอาละครับเป้าหมายของเกมนี้ก็คือการตามหาบันไดนั่นเองโดยมีอุปสรรคคือไอตัวเมื่อกี้เห็นหางไหม มันคือมูมู ผู้หิวโหย อีมันทักอะไรกันนักหนาวะกูจะเล่นเกมเนี่ยฮะ ไม่ต้องมาสนใจครับ เมื่อกี้ผมลองเล่นเล่นแล้วไปทัก Facebook แม่งหลุดเลย งั้นกูไม่ทัก อู้ เออ เอาละเราต้อง กด E อะ ไอ้จะไม่ อ่า ได้มือมาหนึ่ง อี เอ ครับ มันไปทางนี้ ต้องไปทางนู้น ตัน เอาไป เอาไปแดก วิ่ง วิ่งเดี๋ยว ไปดีไปดีไปดี ผมไม่รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย เราก็วิ่งไปงั้นแหละ เราจะไปบังเกอร์นะถ้าจำไม่ผิด โอ้นั่นอีกตัวนึง ตรงนี้ไม่มีศพให้โดเลย เฮ้ยมึงลงมาให้กูโดมือเร็ว ไปโดนกระดูกไปละ เสียงอะไรวะเนี่ย ขอโทษด้วยผมอาจจะซื้อเยอะไปนิดนึงนะโอ้มาแล้ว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 มันมาแล้ว หนีหนี โอ้ย ไอสัตว์ไม่สนใจตรงนั้นดิ เออ อ่าโคตรเสียวเลย เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไปแล้วกัน โอ้ยอ่านไม่ออกมันเป็นภาษาอะไรวะน่าจะ เป็นภาษา อะไรวะหู หู ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก อ่า มันคือเอ่อภาษาเยอรมันนะใช่ปะวะไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอไปเรื่องจมูกนะครับคือเป็นหวัดอยู่ โอ้ อะไรวะเนี่ย ระเบิด ระเบิดเก็บมา โอ้ยจมูกกู โอ้โหนี่มิตรภาพแท้ แท้เหลา เราจะไปบังเกอร์ให้ให้จงได้ครับ เป้าหมายเราคือที่นั่นครับ นะบังเกอร์ แล้วก็ไปทางขวาครับบังเกอร์ ซึ่งตรงนี้จะมีอีนั่นอยู่ไปแดก แล้ววิ่งหนี วิ่งหนี วิ่งหนี โอเค อ่าบังเกอร์อยู่นี่ เมื่อกี้กูมาแล้วนี่หว่า เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันดีๆก่อน เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม โอ้นี่ครับ ปืนไรเฟิลในตำนานที่ อยู่ไงวะอ้าอ้าวเฮ้ยปืนหาย อ๋อ สะพายสะพายนี่คือแผ่นผักนะครับเราอยู่ที่บังเกอร์นี่ ไปแล้วไปทางไหนตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮ้ยตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย จบ ไป เราไปดูแผนที่ไป <laughs> ลืมเลยตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยว ขวาเออช่างแม่ง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เฮ้ย ซ้ายอยู่ไหนวะ สงสัยจะหลงครับผม ช่างมาเถอะเดี๋ยว มาถูกแล้วเอ้ย โดโดโด เย็ดโด โอ้นี่นะ นี่คือนันยางนะ นันยางเบอร์สี่สิบสี่โอ้เป็นนันยางที่ยืดหยุ่นมาก รู้ใจอุ้ยอ่าแก๊ส ถ้ามีแก๊สแสดงว่ากูเลี้ยวผิดครับผม ไอ้ตรงนี้มันต้องเออเอาเถอะ กลับไปบังเกอร์ใหม่ เฮ้ยโอ้โหเสียฟรีว้ายประมาณนี้ วิ่ง มันคงไม่ตามมาหรอก ถ้าตามมากูปาด้วยระเบิด อ่าเก็บมาเก็บมาเก็บ เฮ้ยมันตามว่ะ เอาไปแดกแล้วก็วิ่งหนี วิ่งหนีแล้วก็เข้าบังเกอร์ใหม่นะจ๊ะ มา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 เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นทีว่า เราต้องทำการ เซตตำแหน่งนะเราจะต้องทำการวางแผนให้ดีก่อนเราต้องเล่นอย่างชาญฉลาดครับการเล่นเกมไม่ต้องรีบหรอกครับ คุณต้องเล่นอย่าง เบามือเบามือเบาสบาย เนี่ยเดี๋ยวไปตรงซ้าย แล้วก็ แล้วก็ขวา แล้วก็ ตรงซ้ายขวา ก็ขวา ถึงทางแยกปุ๊บซ้ายสุด ซ้ายสุดปุ๊บซ้ายอีก ซ้ายอีก แล้วก็ ขวา ตรงเลยโอเคครับเรามาวางแผนก็เรียบร้อยแล้ว ก็ ต่อไปจะเป็นการบู๊แหลกแจกตังค์นะครับ เอาละ ตรงนี้มันต้องมีศพดิวะไม่มีศพเลย เออศพข้างในก็ก็มีว่ะมันโดขาไม่ได้ ตรงไปครับ เจอเลยครับ <laughs> อ่าใจเย็นๆตรงไปครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อ่า แล้วก็เลี้ยวซ้ายโอ้ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ เลี้ยวซ้าย แล้วก็อ่าเนี่ยวะวอลเลตเลี้ยวขวาตรงเลยตรงเลย ตรงนี้ต้องระวังครับเพราะว่ามันจะมีเจ้าบูบูโผล่มาได้ทุกเมื่อครับ มึงจะทำเสียงกันดิ รออยู่เลย เลี้ยวขวาเฮ้ยไม่ใช่ซ้ายนี้ซ้ายไม่ใช่ซ้ายนี้ เฮ้ยเลี้ยวผิดชิบหายอ้า โอ้โหวิ่งแหกไปเลยว่ะเมื่อกี้โคตรเทพเลย เอาละอ่า แล้วทางไหนวะเดี๋ยวเราต้องกลับไปบังเกอร์ก่อนนะครับเพราะว่า จากการประสบการณ์แล้วกูตายมาบ่อย บังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์ นี่โอ้นี่ชุกชุมเลยนะแถวนี้เนี่ย โอ้นี่ชุกชุมเลยแล้วเนี่ยนะ โอ้ยมึงทำอะไรกูอีก มาใกล้ๆกูเลยนะ โอ้ยมึงยิงไม่โดนยิงไม่โดน อะไรแล้วโอ้ยยิงแก๊สแก๊ส แก๊สใส่ไงวะ ฟอร์ดโรดอ เอาใหม่เอาใหม่ ตายอีกแล้ว นะนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเล่นหรอกแล้วผม ไม่เคยชนะเลยว่ะว่าเอิญ กากกากขนาดอะ อ่ะนะเดี๋ยว ผมก็อ่านไว้หลายหลายเทปไอ้หลายคลิปแล้วเหมือนกันนะแต่ว่า มักจะไม่มีเสียงตอนท้ายไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยว ดกมาแกะมา อ่านี่นันยางเบอร์สี่สิบสี่เจ้าเก่า มึงอะมานี่เลยเอาไปแดกนี่โยนเข้าปากหมูมูไปไหนแกแล้วมันก็จะ กินนะแค่ แล้วกูก็วิ่งไป มันตามกูมาอีก เอาละครับไปทางนี้ อยากจะวิ่งเยอะๆว่ะมันเหนื่อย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 พัก วิ่งไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก อ่าผมวิ่งจนจำทางได้อ่ะดูดิ ทางตอนเริ่มแรกมาเอ้ยมันมาแล้ว สัตว์ <laughs> เอาล่ะ สิ่งแรกที่จะทำก็คือโดกระสุนครับมีอยู่สองนัดแต่กูยิงได้สามนัดได้ไงวะเมื่อกี้ได้ไงวะ กูจะเอาแขนมึงมา โอ้นี่เป็นจดหมายลาตายถึงเมียนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง อืม <coughs> ถึงเมียที่รัก สงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำให้ผมต้องเสียสละอะไรไปหลายอย่างทั้งเพื่อนร่วมรบเพื่อนร่วมรักเพื่อนร่วมเตียง นายพันของผมนั้นควยใหญ่เบ้อเริ่มเออ ตอนนี้คุณตอนที่คุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ผมคงจะสิ้นลมหายใจไปเรียบร้อยแล้ว แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะนายบ๊อบข้างบ้านคุณนั้นผมรับประกันว่าควยใหญ่แน่นอน ผมผมแนะนำให้คุณนะไปหาเขาได้นะผมรับประกันจริงๆนะ นะ มันเป็นจดหมายที่เศร้าครับเป็น มันเป็นอะไรที่หดหู่นะสำหรับนายพันคนนี้นะเป็นนายทหารที่โอ้นี่ มาอยู่ทหารแป๊บเดียวนี่ก็ นะแหกเลยขาเขอโอ้โหนี่ขาโก่งเชียว ไม่ต้องเสียเวลากันแล้วเราก็ต้อง ไปต่อละ กูมีปืน แต่กูกลัวมา สเต็ปเดิมครับตรงไปซ้าย ไปขวา เลี้ยวขวา ตรงนี้จะเจอระเบิด ไม่ต้องตกใจ อู้ แล้วก็ไปซ้าย ก็ไปซ้ายอีกที ก็ไปขวา ก่อนเราจะเก็บหน้ากากแก๊สเดี๋ยวเราต้องเตรียมทางหนีที่ไล่ก่อนนะครับ โอเค ซ้าย ซ้าย กลับไปบังเกอร์อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ใส่หน้ากากแก๊สกดเลยอะ ชิปเหรอ เดี๋ยวเราต้องดูพวกนี้กัน อ๋อตัว G ตัว G เพราะฉะนั้นเราใส่ Run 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 โอ้ run run go go ahead go go เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้ ไม่ต้องสนใจมันโอ้ ผ่านแล้วเย่ อึ้งเลย ตะกี้อึ้งเลย โอ้โห อุตส่าห์รอดมาได้ก็เสือกตาย นะผมก็ดูการแคสเกมมาหลายทีแล้วก็ยังไม่ชิน ไม่ชินอยู่ดีนะกับไอการตายอย่างนี้นะตายแบบ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับในการรับชมครั้งนี้นะครับสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ